ท่ามกลางกระแสธารแห่งชีวิตที่หมุนวนเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ หลายครั้งเราปล่อยใจให้ล่องลอยไปตามอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดที่ถาโถมเข้ามา สลับซับซ้อน แล้วบางครั้งก็ยากจะทำความเข้าใจ ราวกับว่าเรากำลังใช้ชีวิตโดยปราศจากหางเสือนำทาง ทำให้เกิดความสับสนวุ่นวายภายในใจบ่อยครั้ง แต่กระนั้นยังมีหนทางแห่งความสงบเย็นและปัญญาอันเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้เราเข้าถึงแก่นแท้ของชีวิต และนำพาไปสู่ความเข้าใจในตัวเองอย่างลึกซึ้ง อันจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นได้อย่างแท้จริง หนทางนั้นคือการฝึกสติในทุกช่วงเวลาของชีวิตนั่นเอง หลักธรรมคำสอนอันเป็นรากฐานสำคัญของการฝึกสติ คือเรื่องของสติปัฏฐาน ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงไว้เป็นหนทางเอกทางเดียว เพื่อความบริสุทธิ์หมดจดของสัตว์ทั้งหลาย เพื่อก้าวล่วงความโศกและความร่ำไร เพื่อความดับไปแห่งทุกขโทมนัส เพื่อบรรลุญายทัน เพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน สติปัฏฐานนั้นคือการตั้งสติกำหนดรู้กาย เวทนา จิต และธรรม ตามความเป็นจริงอย่างต่อเนื่องในทุกขณะจิต เพื่อให้เกิดปัญญาเห็นแจ้งในสรรพสิ่งตามธรรมชาติ ไม่ปรุงแต่ง สตินี้มิได้เป็นเพียงแค่การจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเท่านั้น แต่คือการระลึกรู้ตัวอยู่เสมอในทุกอิริยาบถ ทุกการกระทำ ทุกคำพูด และทุกความคิด โดยปราศจากการตัดสินหรือปรุงแต่งเพิ่มเติม ซึ่งเมื่อสติมีความมั่นคง ก็จะนำไปสู่สมาธิ คือความตั้งมั่นของจิต และเมื่อจิตตั้งมั่นดีแล้ว ก็จะเกิดปัญญา คือความรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริง ซึ่งทั้งสามประการนี้ คือศีล สมาธิ ปัญญา ล้วนเป็นหลักปฏิบัติที่เกื้อกูลซึ่งกันและกัน สติจึงเป็นดุจดังฟันเฟืองแรกที่ขับเคลื่อนกระบวนการทั้งหมดให้ดำเนินไปได้อย่างราบรื่นและถูกต้อง หากปราศจากสติเสียแล้ว ศีลก็อาจไม่บริสุทธิ์ สมาธิก็ไม่อาจตั้งมั่น และปัญญาก็ไม่อาจเกิดขึ้นได้โดยสมบูรณ์ สติจึงเป็นหัวใจสำคัญที่จะช่วยให้เราเข้าใจในตัวเองอย่างถ่องแท้ และมองเห็นความจริงของโลกและชีวิตตามที่มันเป็น คำว่า สติ ในภาษาบาลี หมายถึงการระลึกได้ การจำได้ การอยู่กับปัจจุบันขณะ ไม่เผลอ ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่หลงลืมตนเอง สติเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับความเผลอไผลหรือความหลงลืม ความหมายของสตินั้นลึกซึ้งยิ่งกว่าเพียงแค่การจำอะไรบางอย่างได้ แต่เป็นการระลึกรู้ถึงการมีอยู่ของตนเองในปัจจุบันขณะอย่างชัดเจนและต่อเนื่อง รากฐานของการฝึกสติในพระพุทธศาสนานั้น มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงค้นพบหนทางแห่งการหลุดพ้นจากทุกข์ด้วยการเจริญสติปัฏฐานสี่ โดยทรงเริ่มต้นจากการสังเกตลมหายใจเข้าออก ซึ่งเป็นประตูบานแรกที่นำไปสู่การเห็นแจ้งในความจริงของกายและใจ การฝึกสติไม่ได้เป็นเพียงแค่เทคนิคในการผ่อนคลายเท่านั้น แต่เป็นวิถีปฏิบัติที่นำไปสู่การเห็นไตรลักษณ์ คืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตา อันเป็นสัจธรรมสูงสุดของสรรพสิ่ง การระลึกรู้ถึงความไม่เที่ยงแท้ของสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป เห็นความทุกข์ที่แฝงอยู่ในทุกการปรุงแต่ง และเห็นความเป็นอนัตตาที่ไม่มีตัวตนที่แท้จริง สติจึงเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้เราก้าวข้ามความหลงผิด และนำไปสู่ความเข้าใจในตนเองและโลกอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้เข้มแข็ง ไม่หวั่นไหวไปตามอารมณ์ หรือสถานการณ์ภายนอกที่แปรปรวน การประยุกต์ใช้หลักธรรมแห่งการฝึกสติในชีวิตประจำวันนั้น สามารถทำได้ในทุกช่วงเวลา ทุกอิริยาบถ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน ทำอะไรอยู่ก็ตาม การฝึกสติไม่ใช่เรื่องของการต้องนั่งหลับตาภาวนาอยู่ในห้องเงียบๆเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการนำพาจิตใจให้กลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะในทุกกิจกรรมที่ทำ ลองพิจารณาดูว่าในแต่ละวันเราใช้ชีวิตด้วยความเผลอไผลไปกับความคิดปรุงแต่ง อารมณ์ความรู้สึก หรือเรื่องราวในอดีตและอนาคตมากน้อยเพียงใด การฝึกสติเริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการนำใจกลับมาอยู่กับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตรงหน้าอย่างเต็มที่ ตัวอย่างเช่น ในขณะที่เรากำลังรับประทานอาหาร แทนที่จะรีบกินอย่างเร่งรีบ หรือปล่อยใจให้คิดถึงเรื่องงาน เรื่องที่ค้างคา ลองใช้สติกำหนดรู้ในการรับประทานอาหารแต่ละคำ สัมผัสถึงรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัสของอาหาร เคี้ยวอย่างช้าๆ รับรู้ถึงรสชาติที่แท้จริงของอาหารแต่ละชนิด กลิ่นหอม เนื้อสัมผัส ความรู้สึกเมื่ออาหารอยู่ในปาก และเมื่อกลืนลงไป การสังเกตอย่างละเอียดเช่นนี้ จะทำให้เราสัมผัสได้ถึงความสุขที่ซ่อนอยู่ในกิจกรรมง่ายๆ ที่เรามักมองข้ามไป อีกทั้งยังช่วยให้เรากินอย่างมีสติ ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป และรู้สึกอิ่มเอมกับมื้ออาหารอย่างแท้จริง ในขณะที่เรากำลังเดินเท้าไปไหนมาไหน แทนที่จะก้าวเดินไปพร้อมกับใจที่ล่องลอยไปในอดีตหรืออนาคต ลองใช้สติกำหนดรู้การเคลื่อนไหวของร่างกาย การยกเท้า ก้าวเท้า วางเท้า สัมผัสของฝ่าเท้าที่กระทบพื้น การทรงตัวของร่างกาย การแกว่งแขน การหายใจเข้าออก
รับรู้ถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้นในแต่ละก้าวเดิน หากมีความคิดฟุ้งซ่านเกิดขึ้น ก็เพียงแค่รับรู้ว่ามีความคิดเกิดขึ้น แล้วนำใจกลับมาอยู่ที่การเดินต่อไป การฝึกเดินอย่างมีสติจะช่วยให้จิตใจสงบ ไม่เร่งรีบ และสามารถสังเกตสิ่งรอบตัวได้อย่างมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้น หรือแม้แต่ในขณะที่เรากำลังพูดคุยสื่อสารกับผู้อื่น แทนที่จะรีบตอบโต้ หรือปล่อยใจให้ปรุงแต่งความคิดต่างๆ ไปตามอคติ ลองฝึกสติในการฟังอย่างตั้งใจ ฟังด้วยความเมตตา ฟังเพื่อให้เข้าใจอย่างแท้จริง ไม่ใช่ฟังเพื่อรอโอกาสที่จะพูด และเมื่อถึงคราวที่เราจะพูด ก็ให้พูดด้วยสติ เลือกใช้ถ้อยคำที่สุภาพ อ่อนโยน สร้างสรรค์ ไม่ก่อให้เกิดความขัดแย้ง และพูดแต่ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ การฝึกสติในการสื่อสารจะช่วยให้ความสัมพันธ์กับผู้อื่นดีขึ้น และยังช่วยให้เราเข้าใจความต้องการและความรู้สึกของผู้อื่นได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เมื่ออารมณ์ต่างๆ เกิดขึ้นในใจ ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความเศร้า ความเบื่อหน่าย ความสุข ความยินดี หรือแม้แต่ความหงุดหงิดเล็กๆ น้อยๆ แทนที่จะปล่อยให้อารมณ์เหล่านั้นเข้าครอบงำจิตใจ จนเราแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ลองใช้สติกำหนดรู้อารมณ์นั้นๆ อย่างไม่ตัดสิน เพียงแค่รับรู้ว่าอารมณ์นี้เกิดขึ้นแล้วในใจ รับรู้ถึงความรู้สึกทางกายที่เกิดขึ้นร่วมด้วย เช่น ความร้อนเผาที่ใบหน้า ความตึงเครียดที่หน้าอก หรือความรู้สึกวูบวาบในร่างกาย เพียงแค่สังเกตมันเหมือนเราเป็นผู้เฝ้ามอง ไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่น ไม่เข้าไปปรุงแต่งให้มันใหญ่โตขึ้น หรือพยายามผลักไสมันออกไป เพียงแค่เฝ้าดูมันอย่างเป็นกลาง ด้วยความอดทนและเมตตา สังเกตว่ามันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปอย่างไร เมื่อเราทำเช่นนี้บ่อยครั้ง เราจะเห็นว่าอารมณ์เหล่านั้นไม่เที่ยงแท้ ไม่มีตัวตน และไม่สามารถเข้าครอบงำเราได้ตลอดไป การฝึกสติเช่นนี้จะช่วยให้เรามีพื้นที่ว่างระหว่างตัวเรากับอารมณ์ ทำให้เรามีสติสัมปชัญญะในการเลือกที่จะตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างเหมาะสม ไม่ใช่เพียงแค่ตอบโต้ไปตามแรงกระตุ้นของอารมณ์ ช่วยให้เราเข้าใจถึงกลไกการทำงานของจิตใจตนเอง และเป็นนายของอารมณ์อย่างแท้จริง ลองจินตนาการถึงสถานการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในชีวิตประจำวัน มีผู้ปฏิบัติท่านหนึ่งได้เล่าประสบการณ์ให้ฟังว่า ในอดีตเมื่อเขาต้องพบเจอกับสถานการณ์ที่น่าหงุดหงิด เช่นการจราจรที่ติดขัดอย่างหนัก หรือการรอคอยอะไรบางอย่างเป็นเวลานาน ใจของเขามักจะเต็มไปด้วยความไม่พอใจ ความหงุดหงิด และความโกรธอยู่เสมอ เขาจะรู้สึกร้อนรุ่มภายในใจ หายใจแรง และบางครั้งก็เผลอบ่นพึมพำออกมา หรือแสดงอารมณ์ออกไปทางสีหน้าท่าทางโดยไม่รู้ตัว สิ่งเหล่านี้ทำให้เขารู้สึกเหนื่อยล้า และไม่มีความสุขกับการใช้ชีวิต แต่หลังจากที่เขาเริ่มฝึกสติ เขาได้เรียนรู้ที่จะเปลี่ยนมุมมอง เมื่อรถติด หรือเมื่อต้องรอคอยสิ่งใด เขาไม่ได้พยายามที่จะหลีกหนีจากสถานการณ์นั้น หรือพยายามบังคับให้รถเคลื่อนที่ไปอย่างรวดเร็ว เขากลับนำใจกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะที่กำลังเผชิญหน้าอยู่ เขาเริ่มกำหนดรู้ถึงลมหายใจเข้าออกของตัวเอง สังเกตความรู้สึกตึงเครียดที่เกิดขึ้นในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นที่บริเวณหัวไหล่หรือหน้าผาก เขาเพียงแค่รับรู้ถึงความรู้สึกเหล่านั้น โดยไม่พยายามผลักไสหรือตัดสิน เมื่อมีความคิดว่าทำไมรถติดอย่างนี้นะ หรือเมื่อไหร่จะถึงสักทีผุดขึ้นมา เขาก็เพียงแค่รับรู้ว่ามีความคิดนั้นเกิดขึ้น แล้วนำใจกลับมาอยู่ที่ลมหายใจ หรือสังเกตสิ่งที่อยู่รอบตัวอย่างเป็นกลาง เช่นสีของรถคันหน้า เสียงต่างๆที่ผ่านเข้ามา หรือความรู้สึกเย็นสบายของอากาศภายในรถ โดยไม่ปล่อยให้ใจเข้าไปปรุงแต่ง เมื่อทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆ เขาก็พบว่าความหงุดหงิดและความโกรธที่เคยเกิดขึ้นอย่างรุนแรงนั้น ค่อยๆ ลดน้อยลงไปเองอย่างเป็นธรรมชาติ ความรู้สึกสงบเข้ามาแทนที่ และเขาก็สามารถใช้เวลาเหล่านั้นได้อย่างมีสติ ไม่ได้สูญเสียพลังงานไปกับการต่อสู้กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้อีกต่อไป
นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนว่าการฝึกสติช่วยให้เราเข้าใจในกลไกของอารมณ์ตนเอง และสามารถบริหารจัดการกับมันได้อย่างมีสติและปัญญา อีกตัวอย่างหนึ่งคือในเรื่องของการทำงาน หลายคนมักจะพบว่าตัวเองจมอยู่กับความคิดเกี่ยวกับงานที่ยังทำไม่เสร็จ หรือกังวลเกี่ยวกับผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตทำให้ไม่สามารถจดจ่ออยู่กับงานที่กำลังทำอยู่ตรงหน้าได้อย่างเต็มที่ ซึ่งนำไปสู่ความเครียด ความผิดพลาด และประสิทธิภาพการทำงานที่ลดลง ผู้ปฏิบัติอีกท่านหนึ่งได้แบ่งปันประสบการณ์ว่า เขาเคยเป็นคนหนึ่งที่ทำงานแบบ multitask คือทำหลายอย่างพร้อมกัน คิดถึงงานอื่นขณะทำอีกงานหนึ่งอยู่เสมอทำให้รู้สึกว่าตัวเองวุ่นวายและเหนื่อยตลอดเวลา แต่เมื่อเขาเริ่มฝึกสติในการทำงาน เขาก็ได้เรียนรู้ที่จะทำงานทีละอย่าง ตั้งใจจดจ่ออยู่กับงานที่อยู่ตรงหน้าอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะกำลังพิมพ์เอกสาร ตอบอีเมล
หรือประชุมเมื่อความคิดเรื่องงานอื่น หรือเรื่องส่วนตัวผุดขึ้นมา เขาก็เพียงแค่รับรู้ถึงความคิดนั้น แล้วนำใจกลับมาอยู่ที่งานที่กำลังทำอยู่ ปล่อยให้ความคิดนั้นผ่านไปเหมือนก้อนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้า การฝึกสติเช่นนี้ไม่ได้ทำให้เขาทำงานช้าลง แต่กลับทำให้เขามีสมาธิมากขึ้น ทำงานผิดพลาดน้อยลง และรู้สึกผ่อนคลายในขณะทำงาน สิ่งสำคัญคือเขาได้เรียนรู้ที่จะแยกแยะระหว่างงานกับความคิดของตัวเอง เขารู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ ไม่ใช่เพียงแค่ทำไปตามหน้าที่ แต่ทำด้วยความเข้าใจและตระหนักรู้ สิ่งนี้ช่วยให้เขามีความสุขกับการทำงานมากขึ้น และมีความเข้าใจในศักยภาพและความจำกัดของตนเองได้อย่างชัดเจน จากตัวอย่างเหล่านี้จะเห็นได้ว่าการฝึกสติไม่ใช่เรื่องซับซ้อน แต่เป็นเรื่องของการนำใจกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะในทุกกิจกรรม โดยไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร การฝึกสติจะช่วยให้เราเห็นความจริงของกายและใจอย่างที่เป็น และเมื่อเราเห็นความจริง เราก็จะเข้าใจตัวเองมากขึ้น เข้าใจถึงกระบวนการเกิดดับของอารมณ์ ความคิด และความรู้สึกต่างๆ ความเข้าใจนี้เองจะเป็นกุญแจสำคัญที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงชีวิต สติไม่ใช่เพียงแค่การมองเห็น แต่เป็นการเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงธรรมชาติของสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นภายในและภายนอกตัวเรา ข้อคิดและการปฏิบัติเพื่อการเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างแท้จริง ด้วยการฝึกสตินั้นมีอยู่หลายประการ ประการแรกคือ ความต่อเนื่อง การฝึกสติเป็นเหมือนการปลูกต้นไม้ ต้องรดน้ำพรวนดินอย่างสม่ำเสมอ จึงจะเจริญงอกงามได้ การฝึกสติก็เช่นกัน ต้องฝึกฝนอย่างต่อเนื่องในทุกวัน ไม่จำเป็นต้องใช้เวลานานในแต่ละครั้ง เพียงแค่ไม่กี่นาทีในการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกก่อนนอน หรือตื่นนอน หรือการนำสติไปใช้ในกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวันอย่างสม่ำเสมอ สิ่งสำคัญคือการทำอย่างต่อเนื่องโดยไม่ทอดทิ้ง ประการที่สองคือความอดทนและเมตตา การฝึกสติไม่ใช่เรื่องง่าย บางวันจิตใจอาจฟุ้งซ่านมากเป็นพิเศษ บางวันอาจรู้สึกท้อแท้ อย่าเพิ่งหมดกำลังใจ จงปฏิบัติด้วยความอดทนและเมตตาต่อตนเอง ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ต้องตำหนิตัวเองที่สติเผลอไปบ้าง แล้วเริ่มต้นใหม่ด้วยใจที่เบิกบานอยู่เสมอ
การเดินทางแห่งการฝึกสติ คือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองอย่างเป็นมิตร และให้อภัยในความผิดพลาดของตนเอง ประการที่ สาม คือ การไม่ตัดสิน เมื่อเราฝึกสติ สิ่งสำคัญคือการสังเกตสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นภายในใจ ไม่ว่าจะเป็นความคิด อารมณ์ ความรู้สึก โดยไม่เข้าไปตัดสินว่ามันดีหรือไม่ดี ถูกหรือผิด เพียงแค่รับรู้และปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ การไม่ตัดสินจะช่วยให้เราเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง โดยปราศจากอคติหรือการปรุงแต่ง สิ่งนี้จะนำไปสู่ความเข้าใจในตัวเองอย่างลึกซึ้ง ว่าแท้จริงแล้วตัวตนของเราไม่ได้เป็นสิ่งเดียวกับความคิดหรืออารมณ์เหล่านั้น แต่เป็นผู้รู้ ผู้ดู ผู้เห็นที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด การฝึกสติในทุกช่วงเวลาของชีวิต จึงเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยปลดล็อกศักยภาพภายใน และนำพาเราไปสู่ความเข้าใจในตัวเองอย่างถ่องแท้ เมื่อเราเข้าใจตัวเอง เราก็จะเข้าใจผู้อื่น และเข้าใจโลกได้ดียิ่งขึ้น ความเข้าใจนี้ไม่ใช่เพียงแค่ความรู้ทางปัญญาเท่านั้น แต่เป็นความรู้ที่มาพร้อมกับความสงบ ความเมตตา และความสุขที่ยั่งยืน การเปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยธรรมะ ไม่ใช่การเปลี่ยนเป็นคนใหม่ แต่เป็นการกลับมาเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง ปราศจากสิ่งปกคลุมที่ปรุงแต่งขึ้นมาด้วยความหลงผิด การฝึกสติเป็นการเดินทางอันประเสริฐ เป็นการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนคุ้มค่าที่สุดในชีวิต คือความสงบสุขภายใน และความหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ขอให้ทุกท่านจงเจริญด้วยสติปัญญา เพื่อการเห็นแจ้งในสัจธรรม และเพื่อความสุขความสงบในชีวิตอย่างยั่งยืนตลอดไป